เราก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีความผิดพลาดในการกลั่นกรอง และสองก็คือเจตนาแรกของเราที่ไม่ได้เกี่ยวกับนมเลยใดๆมันเป็นรายการเกี่ยวกับการกินของบุคคล 3 คน เอาประสบการณ์การใช้ชีวิตของเขามาถ่ายทอด ซึ่งรายการนั้นเราก็งดออกอากาศไปแล้ว ยอมรับเลยว่าวันที่เป็นดราม่าเราไม่เสพสื่อ ผมก็พักอยู่ประมาณ 1 วัน แล้วก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งโอเค ตอนนี้คนก็เริ่มเข้าใจ เราก็ต้อง move on กับชีวิต แล้วเราก็ต้องส่งต่อให้กับหลายๆคนว่าต่อจากนี้ไปครับการทำคอนเทนต์เราก็ต้องมีการพิจารณาอย่างแท้จริง
Tie-in ผลิตภัณฑ์หลังจากนี้
ขอยืนยันตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้รายการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนมตั้งแต่แรกคอนเทนต์หิวแสงอันนี้เรารู้สึก hurt นะครับ เวลาเขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์หิวแสงไม่มีเจตนาตรงนั้น แต่เราทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อคนตัดสินใจว่าเขาจะพูดแล้ว และนี่คือบทเรียนของผมในวันนี้กับการอยู่ในสื่อ อยู่ในแสงเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณเลือกจะอยู่ในแสงแล้วเนี่ยบางทีมันจะร้อนบางทีมันจะไหม้แต่คุณก็ต้องยอมรับ เพราะคุณเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้ ผมฟังคอมเมนต์และผมรู้สึกเอ๊ะทำไมเราหิวแสงจริงหรือเปล่า หนึ่งก็คือเราทำงานในแสง มันจะเป็นต้องหิวเวลามันจำเป็นที่จะต้องนำเสนอเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำคอนเทนต์แล้วมันไม่อยู่ในแสงเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปต่อ แต่ทำคอนเทนต์เพื่อทำให้คนรู้สึกไม่ดีในแสงผมว่าอันนั้นน่ะไม่ใช่ผมแน่นอน